มารีวิวกันต่อค่ะ เหรียญสตางค์พศ2493เอา25สตางค์ก่อนเนาะ25สตางค์2493ค่ะ2493เหรียญชนิดราคา25สตางค์ เรามาคุยกันถึงเรื่องเหรียญดีกว่าเหรียญ25สตางค์2493รับซื้อในราคาเหรียญละ15บาท ค่ะ จริงๆอ่ะเหรียญนี้จะค่อนข้างจะ เหรียญ10ตังค์อาจจะหายากแต่ถ้าทำหลายราคานะคะคนขายจะสับสนนะคะอันโน้นเท่านั้นอันนั้นเท่านี้จะเป็นอะไรที่แยกยากค่ะป้านาก็จึงเป็นราคาเดียวกันทั้งหมดเลย2493เป็นราคาเดียวกันหมดค่ะเหรียญละ15บาทนะคะ เนี่ยค่ะพศ2493เหรียญ25ตังค์25ตังค์เหรียญ2493เขาก็จะมี5สตางค์10สตางค์5สตางค์10สตางค์25สตางค์และ50สตางค์1บาทด้วยค่ะ1บาทแต่ป้านายังไม่เคยปรากฏเจอนะคะเหรียญ1บาทก็เจอก็แค่นี้แหละค่ะ25 50 5ตังค์10ตังค์เหรียญที่หายากที่สุดก็คือ10สตางค์2493ค่ะเหรียญ2493นะคะ ชนิดราคา5สตางค์จำนวนผลิต15ล้านเหรียญ10สตางค์จำนวนผลิต4ล้านเหรียญ25สตางค์จำนวนผลิต23ล้าน1แสน70,000เหรียญค่ะอันนี้นะคะจำนวนผลิตค่ะจำนวนผลิต23ล้าน1แสน70,000เหรียญ23ล้านนะคะแต่ด้วยความที่เหรียญเขาเป็นเหรียญหมุนเวียนสตังค์ทอนนะคะเป็นเหรียญที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะก็จึงผ่านมือแบบหมุนเวียนไปเยอะอะค่ะเหรียญเขาจึงชำรุดเสียหายไปนะคะแล้วก็ด้วยความที่เขานานแล้วด้วยปี2493ปีนี้จะเกือบ100ปีแล้วเนาะต้อง อีกประมาณ80ปีเนาะ80ได้ไหม93 93ย้อนออกไปบวกค่ะ7 67บวก10 70 60 70นะคะผ่านมา70ปีเนี่ยเห็นไหมคะสภาพเขายังดีอยู่เลยเพราะว่าด้วยที่โลหะผลิตนะคะวัสดุที่นำมาผลิตอ่ะมีคุณภาพดี เหรียญเขาจึงไม่ผุเห็นไหมคะเขาสภาพเขาจึงอยู่ได้สมบูรณ์ ต่างกับดีบุกเนาะเหรียญรุ่นนี้เขาจะมีดีบุกด้วยใช่ไหมคะดีบุกเขาจะผุหมดนะคะจะไม่เหลือสภาพให้เราเห็นแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครเหรียญที่มีเหรียญดีบุกที่สภาพดีๆที่ปลอดเคลือบอยู่ขาวๆอ่ะนั่นหายากมากแต่ถ้าเก็บไม่ดีนะก็มีโอกาสผุได้ง่าย ผิดกับเหรียญอันนี้เหรียญอันนี้นะคะจมน้ำแช่น้ำอยู่นานๆเนี่ยสภาพเหรียญเนี่ยแช่น้ำอยู่แน่เลยเนี่ยจมน้ำอยู่อย่างเงี้ยค่ะสภาพเขาก็ยังเป็นรูปร่างเหมือนเดิมนะคะอันนี้ล้างทำความสะอาดก็น่าจะ เข้าสู่สภาพเดิมได้นะคะ ก็ใกล้เคียงเนี่ยดูสิ อันนี้รอยจมน้ำมาโดยน้ำกัดกร่อนหมดเลยเห็นไหมคะเขาก็ยังอยู่มาได้เห็นไหมคะอายุงานเขาต้องเท่าไหร่นะ60-70 กว่าปีเนาะ ค่ะน่าเก็บสะสมค่ะ จำนวนผลิตไปน่าบอกไปแล้วเนาะ23,170,000 เหรียญราคารับซื้อเหรียญละ15 บาท ค่ะรับซื้อเท่ากันหมดนะคะเหรียญละ15 บาท ก็จะมีอะไรอะ10 สตางค์25 สตางค์10 สตางค์5 สตางค์25 ตังค์50 ตังค์ รับซื้อราคาเดียวกัน เหรียญละ15 บาท ต่อด้วย50 สตางค์ค่ะ50 สตางค์50 สตางค์2493อ่ะอยู่ในนี้ก่อนเหรียญ50โอ้สวยสวยค่ะสวยมากสวยสวยชอบ เหรียญ50 สตางค์2493รับซื้อเหรียญละ15 บาทค่ะ โอ้เหรียญสวยค่ะสวย หายากมากนะคะทุกวันนี้แต่ด้วยความที่ เศรษฐกิจเราเป็นแบบนี้นะกระแสความนิยมของเหรียญสะสม ก็ย่อมตกไปตามเศรษฐกิจค่ะถ้าเศรษฐกิจดีๆเหรียญของสะสมนะจะมีราคาสูงมากคนจะนิยมแต่พอเศรษฐกิจไม่ดีเนาะเขาก็ต้องหาซื้อของที่จำเป็นต่อปากท้องไว้ก่อนของสะสมนี่ก็ไว้ที่หลังยังไม่จำเป็นอะไรเงี้ยค่ะ เหรียญพ.ศ. 2493จะมีทั้งหมด5ชนิดราคานะคะ มี5 สตางค์10 สตางค์25 สตางค์50 สตางค์และ1 บาทค่ะ1 บาท 1 บาทก็มีนะแต่ป้านาไม่เคยปรากฏเจอแต่มีค่ะมีในข้อมูลฐานการผลิตมี1 บาทจำนวนผลิต ไม่ได้ระบุจำนวนผลิตค่ะแต่มีนะคะราคาประเมินเล่นกันหลักแสน1 บาทนะคะ1 บาทปี2493เผื่อไม่แน่นะเผื่อดวงใครดีเนาะเผื่อปนมากับ 2,500 อะเนาะ นะ ซื้อกันหลักแสนนะคะถ้าเหรียญ1 บาทถ้าใครเจอ2493นะคะฝากไว้ค่ะ2493ชิ้นราคา1 บาท ราคาหลักแสน ค่ะส่วน5 สตางค์10 สตางค์25 สตางค์และ50 สตางค์ป้านารับซื้อในราคาเดียวกันนะคะเหรียญละ15 บาท เหรียญนี้เหรียญ50 สตางค์นะคะ50 สตางค์50 สตางค์ จำนวนผลิต50 สตางค์เขาจะมี2บล็อกเนาะตัวหนากับตัวบางตัวหนาหมายถึงตัวหนังสืออะค่ะ ตัวหนังสือตัวเนี้ยค่ะตัวเลขตัวหนังสือเนี่ยเขาหนาเขา เป็นบล็อกเขาเรียกบล็อกหนาบล็อกตัวหนา จะเห็นชัดอยู่ค่ะ เป็นเหมือนขีดเหมือนเส้นคู่สองเส้นน่ะ จะเห็นชัดอยู่ อันนี้ป้านาก็ไม่ได้เคย มาดูเลย ไม่ได้เคยสังเกตว่ามีไหมไม่น่าจะมีหรอก ไม่น่าจะหลงมาถึงเราหรอกค่ะ เพราะนักสะสมส่วนมากเขาก็จะรู้กันทั้งนั้นนะว่าอันไหนหายากหาง่ายเขาก็จะเก็บกันนะคะ คนที่ส่งขายเหรียญเยอะๆแบบนี้ก็คือจะเป็นนักสะสม นักสะสมนี่คือเขาจะรู้อยู่แล้วค่ะ เขาจะไม่ปล่อยหลุดมาแน่นอน ค่ะเหรียญ50 สตางค์2493เหรียญกษาปณ์อลูมิเนียมบรอนซ์พระบรมรูปตราแผ่นดินพ.ศ. 2493จะมีพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่นะคะ พิมพ์หมายถึงตัวหนังสือนะคะ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่จำนวนผลิตไม่ได้ระบุนะคะ ระบุนะพิมพ์เล็กค่ะจำนวนผลิต20 ล้าน 20 ล้าน 20,710,000 เหรียญ20 ล้านถือว่าไม่เยอะนะ น้อยนะ20 ล้านค่ะป้านารับซื้อเหรียญละ15 บาท